สวัสดีนะคะ เมนูวันนี้เช้านี้อากาศดีมากฝนตกดูซิเราได้ดอกอะไรนะคะ แคนาหล่นเยอะมาก เอามาเลือกเกสรออกม้วนออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแหนมจากแคนากันนะคะ ง่ายมากเลยทำตามนี้เลยนะจ๊ะ แคนาที่เลือกแล้วนะคะ วันนี้ได้ห้าสิบกระดอกลงไปลวกในน้ำต้ม ทำให้เขาสุกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ดอกเกลือไปสักนิดหนึ่งนะคะ เลือกกระเทียมเตรียมเลยข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวคุณลุงหมอดิน พอสุกแล้วเราก็ลองแบ่งไปจิ้มน้ำพริก เมนูสำหรับน้ำพริกค่ะวันนี้ น้ำเย็นนะคะเราก็ตักขึ้นใส่จานกระเทียมที่คลุกเคล้าให้เข้ากันใส่เกลือไปนิดใส่ข้าวคลุกให้เข้าเสร็จแล้วชิมดูนะคะ แค่นี้ก็อร่อยตักใส่ถุงร้อนห่ออันนี้หนึ่ง ดูดีไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะแหนมดอกแคนา วางไว้อุณหภูมิปกติสักสองสามวันเปรี้ยวทานได้เลย จริงๆมันอร่อยตั้งแต่เริ่มคลุกแล้วนะ ลองทำดูเลยนะคะ สดชื่นแจ่มใสมีพลังรักได้ทุกคน